แล้วเจียมันจะสุกในมันจะบ่แข็งแข็งเกินไปเนาะแต่มันจะเหนียวหน่อยนะถ้ามันบ่แห้มนะ ถ้าลวกจี้แล้วนะ เหลืองหอมเลยนะครับ อันเนี้ยสุกแล้วนี่อันนี้ก็สุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปซอยกันนะครับ ตะกี้เราแป้งน้ำจิ้มแจ่วไว้เรียบร้อยแล้วเนาะนี่ครับอันนี้ที่เหลือนะครับเราจะเอาปิ้งไว้นี้ก่อนครับเดี๋ยวเราจะมาใจผมกำหนึ่ง ครับก็กลับมาพบกับ channel ฮักบ้านนาของเราอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันนี้ผมมีวัตถุดิบก็คือนี่เลยนี่ครับไส้อ่อนนะครับเดี๋ยววันนี้จะมาทำเมนูอันไส้ย่างกันนะฮะก็ครั้งที่แล้วเราเอาไส้อ่อนเนี่ยมาอบกันแล้วนะครับก็รสชาติก็โอเคอยู่นะครับแต่วันเนี้ยเราจะเปลี่ยนมาย่างเลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราจะเอาไส้เนี่ยมาลวกให้ก่อนเนาะเพราะว่าอันเดี๋ยวถ้าเอาไปย่างเลยเนี่ยมันจะนานสุกนะครับแต่ถ้าลวกก่อนมันจะสุกเร็วแล้วก็มันจะแบบแห้มจนเกินไปเนาะอ่ะมาเตรียมวัสดุที่เราจะลวกกันก่อนนะฮะนี่ครับ ข่านะฮะซอย ใส่ คือมันอันดับกลิ่นคาวเพิ่มความหอมของสมุนไพรนะฮะก็จะมีข่าจะไคร้ผมใส่ไปหัวหนึ่งนะ หยาบๆนะครับเราต้อง ทุบนี่เราต้องทุบละเอียดนะฮะที่นั่นก็ใบมะกรูดนะครับสามอย่าง นี่ นะฮะแล้วเดี๋ยวเราก็มาใส่ หม้อลวกของเราเลยนะครับนี่ เดี๋ยวรอสักคำนะครับน้ำเริ่มเดือดแล้วเราก็อันเอานี่ครับ ใส่ไส้นี่ผมซื้อมาโลนึงครับโลบ้านเขาก็โลร้อยแปดสิบบาทต้มตะกันนี้เลยนะครับสักคำนะครับต้มสักสิบนาทีนะครับเพื่อมันลวกพอให้มันสุกเนาะ ครับ เดี๋ยวรอมันเดือดสักคำนะครับ รอสักคำนะครับประมาณสิบนาทีเดี๋ยวรอให้อันเอ่อไส้สุกสักคำเนาะเดี๋ยวเราจะเอามามักนะครับ แล้วเจียมันจะสุกในมันจะบ่แข็งแข็งเกินไปเนาะแต่มันจะเหนียวหน่อยนะถ้ามันบ่แห้มนะ ถ้าลวกจี้แล้วนะ หลังจากตะกี้เนาะผ่านไปสักสิบนาทีนะครับนี่ฮะไส้ของเราก็จะเริ่มสุกแล้วนะครับแต่ตอนเนี้ยเราจะตักมาพักก่อนครับเดี๋ยวเราจะไปตำเครื่องมักเนาะเอ้ยหม้อขนาดครับดอก อือ ฮ้อนนะครับระมัดระวัง นี่ครับอันนี้ก็จะเป็นข่าเครื่องเทศนะครับที่เขาอันลงลงไปลวกตัวครับไส้ของเขานะฮะสังเพื่อนสังเกตนะว่าเวลาเขาต้มหมูเครื่องเอ่อจะไข่ข่าอย่างนี้ไปตัวมันจะมีกลิ่นหอมงั้นไส้ของเขาก็จะบะขาวนะฮ้อนฮ้อนฮ้อนโอเคครับก็นะครับหลังจากที่เขาลวกมาแล้วนะครับเนาะเพื่อนๆจะสังเกตเห็นว่านี่ฮะสุกเลยนะครับหน้าตาน่ากินขนาดเลยนะครับเดี๋ยวเผื่อเขาไปย่างกันเนาะไส้อันนี้เอาให้ก่อนนะ ตะกี้ตักมาตัวถึงข่าถึง เออจะไคร้นะครับตอนนี้เราใส่เอากันให้มันเหลือแค่ไส้นะฮะเดี๋ยวเขาจะตำเครื่องเขาใส่ตะกี้เนาะเราลวกไส้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาตำเครื่องเนาะเครื่องกับบะหมี่ยังนักนะครับเพื่อนๆนี่ก็จะมีหากชีนะครับแล้วก็แกนผักป้อม นี่แกนผักป้อมนี่ผมล้างมาเรียบร้อยนะครับเนี่ยบ้านเราเก็บไปเองมันจะถ้าบ่ล้างนะมันจะเป็นขี้ฝุ่นนะครับตอนเราไปเก็บนะมันมันอยู่กลางตรงนะครับนี่มีแกนผักป้อมเหี่ยแล้วก็นี่หอมขาวหรือกระเทียมมะนาวเองนะครับหอมเมืองนะฮะใส่สักสี่ห้าลิตรนะฮะจากนั้นครับเราก็จะโคลุกให้เข้ากันเนาะ เออลืม <laughs> นี่นะครับพริกไทยโฆษณาให้หน่อย พริกไทยนะครับสวนอ้ออางเนาะวันนั้นไปสวนของครูอางเปิดฮื้อมาพริกไทยเปิดปลูกเองทำเองนะครับและเนี่ยเปิดลองฮื้อมากินมาจิ้มพอนะฮะกินหอมมากนะครับสนใจนี่ติดต่อสวนอ้ออางได้นะครับบ้านแกทำเศรษฐกิจพอเพียงซึ่งมีครบวงจรทั้งหมดเลยนะฮะเพื่อนๆไผ่ไก่ไปไก่มาตีอำเภอจุนเนาะอยู่ตำบลห้วยเขากำหั่นนะครับสามารถแวะไปเยี่ยมชมได้เนาะเป็นสวนของครูอางนะครับ search พอใน Google ก็จะขึ้นเลยนะครับพริกไทยหอมมากๆนะครับได้รับความอนุเคราะห์จากแกมา โฆษณาให้หน่อยนะครับอ่ะเห็นหน่อยนะครับอันไส้เท่าไหร่นะครับก็เลยใส่พริกไทยนักหน่อยเนาะมันหอม บางคนบ่ชอบพริกไทยก็บ่ใส่กันได้นะแต่ของผมผมชอบเนาะเวลาอันเอ่อเวลาเขาใส่เนี่ยมันจะย่างให้ไส้ของเขามีความหอม มากยิ่งขึ้นเสียงดังครับจะตับปืน อืมแต่อู้ถึงนะถ้าต่ำแบบนี้นะครับถ้าเป็นโคกหินนี่จะ ละเอียดกว่าโคกไม้โคกไม้นี่มันต่ำแล้วมันบ่ค่อยละเอียดแต่นะครับ โอเคครับเพื่อนๆนี่ครับเราก็จะได้เครื่องเทศนะครับใส่ไส้ย่างเขาเรียบร้อยแล้วครับเนาะละเอียดเรียกห้องบ่เรียกลายกระป๋อนะครับเดี๋ยวถ้าเรียกล่ำก็จะเอ่อบะท่านะฮะไปนี่นะครับไส้ที่เขาลวกไปตะกี้เนาะนะครับเครื่องที่เขาอันเอ่อตำนะครับก็จะมีพริกไทยหอมหากผักจีแล้วก็แกนผักป้อมนะครับวันนี้นะครับผมจะใส่แค่ซีอิ๊วขาวเนาะสักประมาณสามช้อนโต๊ะสี่ช้อนโต๊ะนะครับก็เอาน้ำมันหอยบ้านผมใจของเออตาแม่ครัวตลอดเลยนะครับสักสามช้อนโต๊ะเหมือนกันนะครับน้ำมันหอยอ่ะนะครับจากนั้นก็คนเข้ากันนะครับ มักไว้สักสิบนาทีนะครับเพื่อนๆสิบถึงสิบห้านาทีได้แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปย่างกันนะครับตอนนี้นะครับช่วงเวลาที่เราล้ออันหมูเรามักเนาะเดี๋ยวเรามาต้มน้ำมะขามเปียกแล้วไปก่อนนะครับสักเอ่อห้านาทีเนาะเดี๋ยวล้อมะขามเปียกในเดี๋ยวเราก็จะอันเอาไปทำน้ำจิ้มนะครับน้ำจิ้มแจ่วนะครับหลังจากที่เรามักเอ่อใส่ได้สักสิบห้านาทีเรียบร้อยแล้วเนาะเพื่อนๆจะสังเกตว่ามันเข้าเนื้อของแล้วนะครับตอนเนี้ยเราก็เอามาย่างไฟได้เลยนะครับนี่
เอามาย่างไฟได้เลย
นี่ ต้องใจไฟอ่อนๆนะครับเพื่อนๆถ้าใจไฟแห้งมันจะไหม้ไปเห็นนะครับเนี่ยบอกไว้ก่อน เอาไว้สูงๆหน่อย
อุ้ย
นี่อุ้ยน่ากินเลย
ยาวเลย
ยาวเลยเห็นไหมอืมครับก็ตอนนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเอาไฟมันแห้งนะครับเพื่อนๆต้องดูดีๆนะครับว่าอย่าให้ไฟแห้งนะถ้าไฟแห้งก็เอาขี้เถ้านะครับมากลบๆไฟเนาะให้มันไฟอ่อนขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับถ้าเอาไฟแห้งนะตั้งนอกมันจะกลายเป็นไหม้ไปนะฮะตั้งในมันจะบะสุกนะฮะ จากนั้นนะครับก็นะครับเรามาทำน้ำจิ้มกันก่อนนะครับน้ำจิ้มก็บ่มีอย่างมากนะครับก็จะใส่แค่นะครับน้ำตาลปี๊บนะฮะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับจากนั้นเนาะก็จะใส่พริกป่นนะฮะสองจ้อนนะครับพริกป่นเนี่ยแล้วแต่นะครับบางคนชอบเผ็ดชอบบ่เผ็ดนะฮะแล้วแต่เลยว่าจะใส่ประมาณเท่าใดนะครับแต่ของผมประมาณสองจ้อนสองช้อนโต๊ะนะฮะจากนั้นก็มะนาวสองกลีบ นะฮะ อ่าผงนัว นะครับหนึ่งช้อนชานะครับ แล้วก็ต่อไปนี่น้ำมันหอยครับน้ำมันหอยประมาณอันหนึ่งช้อนนะฮะ จากนั้นนะครับจากนั้นก็จะเป็นเอ่อ เอ่อเนี่ยครับน้ำปลาน้ำปลาใส่สองช้อนโต๊ะนะครับ นี่สองช้อนโต๊ะใส่ไปเลยนะฮะ เรียบร้อยแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นนี่น้ำมะขามเปียกนะครับอันนี้ที่เฮาเคี่ยวไว้ตะกี้แล้วนะครับประมาณสัก สองถึงสามช้อนโต๊ะได้นะครับแล้วแต่อันนี้แล้วแต่ว่าไผ่ชอบเปรี้ยวชอบส้มเนาะชอบส้มหรือบ่ส้มนะครับก็ใส่นักใส่น้อยก็ไปปรับสูตรให้มันเข้ากับเปื่อนๆเองนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะตามด้วยน้ำเปล่านะครับซึ่งต้มสุกแล้วนะฮะอันนี้เย็นแล้วนะฮะ ก็ใส่สัก สองถึงสามช้อนโต๊ะนะครับเพื่อให้อันน้ำตาลแล้วก็น้ำมะขามเปียกนะมันละลายเข้าเป็นเนื้อเดียวกันนะฮะหลังจากนั้นแล้วนะครับใส่ข้าวคั่วนะครับทยอยใส่ข้าวกำน้อยนะครับข้าวคั่วนี่นะจะใส่สักจ้อนหรือสองจ้อนก่อนนะครับแต่บัดนี้ใส่เยอะเนาะเดี๋ยวมันจะไก่ อ่าแล้วก็ก้นเข้ากันนะครับแล้วก็สุดท้ายนะฮะตบท้ายด้วยผักชีฝรั่งนะครับหรือว่าอัน ผักหอมป้อมบ้านเฮานี่เองผักหอมเปื้อนะครับซอยซอยซอยให้ละเอียดแล้วก็เอาเข้าใส่ตั้งหน้านะครับนี่ เรียบร้อยแล้วนะฮะเอ่อจากนั้นเดี๋ยวเราไปใจ เอ่อไส้ย่างกันก่อนนะครับเพื่อนๆโอเค ครับก็เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆตอนนี้อันเนี่ยก็ไส้ที่เฮาย่างเมื่อกี้ก็ตอนนี้เหลืองสุกเลยนะครับเพื่อนๆสังเกตวันนี้ครับ เหลืองหอมเลยนะครับอันเนี้ยสุกแล้วนี่อันนี้ก็สุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปซอยกันนะครับ ตะกี้เราแป้งน้ำจิ้มแจ่วไว้เรียบร้อยแล้วเนาะนี่ครับอันนี้ที่เหลือนะครับเราจะเอาปิ้งไว้วันนี้ก่อนครับเดี๋ยวเราจะมาใจผมกำหนึ่ง นะฮะเนี่ยครับมันจะสังเกตวันนี้ครับ เขาเหลืองหอมเลยนะครับต้องแฮมๆหน่อยนะครับถ้าอันเบาแฮมเนี่ยมันจะเหนียวเนาะ แต่อันเนี้ยอัน เฮาอันปิ้งมาสักระยะแล้วนะครับมันก็จะกรอบๆเนาะเดี๋ยวนี้ทำสิ้น นี่นะครับ กรอบนอกนุ่มในนะครับเพื่อนๆดัก ครับนี่นะ อืมอร่อย มันจะกรอบตั้งนอกแล้วก็จะ มีความนุ่มตรงไหนเพราะว่าเราไปต้มมาก่อนนะครับบะขาว เนาะหอมหวานนะครับเพื่อนๆกับกับน้ำจิ้มแจ่วอร่อยเลยนะครับนี่ฮะ อืม ไปเดี๋ยวเราใส่ถ้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะไป สู่ให้คนเฒ่าแล้วก็เด็กๆกินนะครับ สุกละ ได้เยอะมากครับไส้ผมซื้อมาโลหนึ่งก็กินในหมดบ้านนะครับคนสามสี่คนนี่เหลือๆนะฮะไปซอยหน่อยมันนะครับซอยมาห้าบดีนะครับซอยอันน้อยล่ำก็จะบักเข้าท่าบะล้ำ เอาหม้อหยาบๆนี่นะครับ อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ นะครับก็จะได้อันไส้ย่างหอมหวานนะครับกรอบๆเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะเอาไส้ย่างไปสู่แม่กับเด็กๆกินก่อนเพราะว่าใช้เวลาเหมือนนะครับก็ย่างนี่ประมาณสามสิบนาทีถึงหนึ่งชั่วโมงได้นะครับเพราะว่าเอาใจไฟอ่อนเนาะถ้าใจไฟแห้งมันจะไหม้นะครับแล้วมันจะบะซุกในตัวนะครับโอเคกะเดี๋ยวถ้าชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของผมตัวนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งจะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับใครถ้ามีคำถามเกี่ยวกับคลิปนี้นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับหรือว่าอยากให้ผมทำคลิปเออทำอาหารหรือว่าทำคลิปแนวไหนก็สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับแล้วผมจะพยายามไล่ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปแล้วครับบ๊ายบาย